เอาห้างใดแตกทุกห้างผมนี่ <laughs> นี่ โอ้น้ำหวานมองเก้าครับผม <laughs> โอ้มองเก้าสีงามมือเก่าไปเด้อมาเบิ่งที่มองเก้าที่พี่น้อง มองเก้าเขาเอาเมื่อนั้นได้ครับนี่ ที่กลับมาตรงนี้เนาะ ป๊าดมองเก้าครับ ยอดครับ โอ้โห โอ้โห คนกับสีนอกพอคนพออีกแล้วพี่น้องป้าทำอย่างนี้เลยครับ นี่สวยครับ มุดไปมุดมานะครับ รังแรกของเรามาแล้วครับผมนู่นพี่น้อง แอบแอบอยู่นู่นโอ้ยบังดีดี นะครับ ไปครับผมครบมา นู่นครับรังแรก อุ้ย มันแตกไปแล้วเรียบร้อยเนี่ย โยงอะไรเละเทะหมดเลย โอเคครับผม ไปครับรังแรกของเราไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อู้นะยุงกลางเว้ย แมม รังที่สองด้วยครับนั่น ไปส่งห่างเนาะเนาะ ห่างติด ห่างด้วยก็ติด โอ้โอ้ โอ้ต้นนี้ไง โอ้โหสุดยอดครับ โอ้พี่น้องว่างาน โอ้ โอ้โหสุดยอดสุดยอดสวย โอ้ เอาห้างใดแตกทุกห้างผมนี่ <laughs> แตกทุกรัง ฉายาผมแตกทุกรัง <laughs> โอ้ยสุดยอดพี่น้องงามงามครับ ไปฮะ โอ้ยเบิ่ง อ๋อ สุดยอดครับผม นี่ โอ้น้ำหวานสวย พี่ครับ แต่ว่าน้ำหวานถือดอกผมครับพี่น้อง มันมาทำรังที่เดิมเลยครับนั่น มองเก้าครับผม <laughs> โอ้มองเก้าสีงามคือเก่าไปเด้อมาเบิ่งพี่น้องปกเก่าครับ มา ว่าทางมันอยู่หม่องเก่า โอ้ลูกแห้งลูกแห้งพี่น้องลูกแห้ง นี่ลูกแห้งป้าดทางนี้ ป้าดอยู่หม่องเก่าที่พี่น้อง หม่องเก่าเขาเอาเมื่อนั้นได้ครับนี่ ที่เดิม ที่เก่าแตกเหมือนเดิม <laughs> โอ้ นี่ครับเพิ่นอยู่หม่องเก่าเลยเด้อประมาณเดือนหนึ่งนะครับนี่ ประมาณเดือนหนึ่งที่เขากลับมาตีหม่องนี้เนาะ นะครับ พูดอ่ะ ว้าพี่น้องเบิ้งกลับมาตรงนี้ นะครับเบิ้ง พี่น้องเดือนหนึ่งนะครับ ที่กลับมาตรงนี้เนาะ ป้าดหม่องเก่าครับ หม่องเก่าแล้วห้างกับงามคือเก่าครับ ห้างไงคือเก่า โอ้สุดยอด โอ้ สุดยอดไงคือเก่า นะครับ แล้วก็แตกคือเก่าพร้อม <laughs> ไปครับผม โอ้ สุดยอดครับ คุณงามแห้งครับพี่น้องเอ้ยงามแห้ง นะครับงามแห้ง ห้างนี้งามแห้งสุดยอดไป ไปครับผมหลังหนึ่งครับ โอ้ย โอ้ยเบาเบา เบาพี่น้องเบา โอ้ยล้างแล้ว ล้างแล้วพี่น้องเลย โอ้ล้างแล้วครับ โอ้ลุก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 ไฟลุกไฟลุก ไฟลุกพี่น้องอันตราย อันตรายครับ จับก่อนจับก่อน อย่าให้ลุกอย่าให้ลุก โอ้โหรังสวย <coughs> โอ้โหสุดยอดครับน้ำหวาน โอ้โหดูครับ โอ้ เกือบจะล้างแล้วพี่น้องเลย แต่ล้างสวยเนาะ พอได้พอได้โอเค ไปครับผม พอได้อยู่พอได้อยู่ โอ้รังใหญ่ ไปครับ รังนู่นหอยโข่งอยู่นู่นไม่เอาครับโอ้ลุกลุกลุกไฟลุกอันตรายอันตราย เอาพี่น้องคนละรังครับ เอาเมื่อกี้เราตีตรงนั้นนะ แต่ผมเจอไว้อยู่นี่นะ เอา หมานแล้วครับนั่นรังนึงอันนี้รังที่เราเมื่อกี้อยู่นี่นะ แต่ที่ผมเจอไว้อยู่นี่นะแต่ผมลองไปมุดอยู่จากนู่นมานี่นะแต่รู้แล้วรังนึงอยู่นี่รังนึงอยู่นี่ครับโอเคครับอุ้ยหมานหมานน้องเห็นอะไรไหมครับนั่น โอ้ผมเดินมุดไปมุดมาไม่เห็นครับ พอผมมานั่งจะทำครบครับเนี่ย เห็นครับโอ้โหติดเตียนเลยโล่งจ้งเลยรังเบลอเลยครับ โอ้โหหมานแล้วพี่น้อง ตรงนี้3รังแล้วครับ แค่ตรงนี้ผมว่าก็คุ้มแล้ววันนี้ สุดยอดครับนี่เมื่อกี้เราตีอยู่ตรงนี้นะแต่ทำไมเรามุดมาไม่เจอตรงนี้เมื่อกี้เอ้าโอเคทำครบครับผม พร้อมแล้วครับรังแรก เอารังง่ายๆก่อนครับ ทำครบใหญ่เลยน่าจะได้ นี่อีกหลายรัง โอ้ รังแต่ละรัง โอ้มันจะรังใหญ่ๆครับ ทางง่ายๆ โอ้ลกรังอยู่ลก โอ้โห สุดยอด แต่ละหลัง โอ้ใช้ได้ครับครั้งนี้โอ้แตกแล้วน้ำหวาน แตกทุกหลัง <laughs> โอ้ ยอดครับ โอ้โห โอ้หลังนี้เต็มสวยมากเลย เอา โอเคครับผมไป ลังใกล้กันเลย ต่อเนื่องต่อเนื่อง โอเคต่อเนื่องครบเดิมครับ ตอนนี้ไม่นี่ก่อน ไหนวะ แถวนี้เหรอครับ โอ้ เมาควัน <laughs> โอ้ ป้าดน้ำหวานนั่งนี่ไหมครับพี่น้อง โอ้ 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 หมุนแบบนี้เลย ป้าโถ น้ำหวานนั่งนี่ไหม บาดบ่ายครับ โอ้โห ร่างกายเนี่ย โอ้พี่น้องห้างนี่ร่างกายแห้งครับ คนกับสินอกกว่าคนโอ้ร่างกายแห้งครับ <coughs> สองห้าติดกันเลยครับ เพิ่งน้ำหวานโอ้น้ำหวานน้ำมันเนี่ย แตกทุกรังฉายาผม <laughs> อ่ะโอเคครับพี่น้อง เก็บครับ โอ้น้ำหวานงามแห้ง อุ๊บ นี่ครับ สองห้างติดกันครับ เก็บครับผม ป้าโถพี่น้องสุดยอด วันนี้วันที่12เดือนเมษายนเด้อพี่น้องเด้อ ป้าสุดยอดเลยครับ แดดโคตรร้อนเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้6ห้างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม ได้ห้างมิม6ห้างเลยนะครับผม ส่วนห้างเพิงดวงกันผมไม่รู้ว่าผมจะตีบ่เด้อครับเมื่อย ต้องมันสูงนะครับ มันต้องได้ขึ้นนะครับผมเดี๋ยว เอามือไม้ดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเมื่อยแห้ง นั่งส้มมือก่อนนะครับกินน้ำก่อน นะครับ อันนี้เป็น แก้ว ถังเยติเด้อพี่น้องเด้อ แก้วเยติ นะครับแต่ว่าไม่ได้เอินแก้วนะครับเอินแท่งน้ำนะ เป็นสแตนเลสนะครับ เก็บความเย็นได้ดีนะครับผม เอาไว้เขาไม้สิแล้วครับ น้ำแข็งนี่บ่ละลายครับบ่คือแก้วเยตินะครับแก้วเยตินี่ ได้ประมาณสัก4 ชั่วโมงนี่ก็สิเพิ่นก็สิเริ่มละลายแต่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแก้วเยติแต่ว่าอันนี้เบิดมือครับ แต่เศร้านะครับผมแต่ว่าผมใส่น้ำแข็งมาหน่อยเดียวนะครับ เนี่ยฮะ น้ำแข็งอยู่เหมือนเดิมครับ เข้าไม้ทีนะครับเข้าป่าเข้าดงนะครับ เวลามันหิวน้ำมันหิวแห้งครับ หันเฮาสิพกน้ำหรือแก้วเยติมา เดี๋ยวมันก็ละลายนะครับเผลอๆอาจจะหกเฮียความครับเวลาเขาถือเขาใส่กระเป๋ามาแล้ว แต่ว่าอันนี้บ่เฮียบ่นั่นครับ ใส่ลงไปนะครับน้ำแข็งก็ ใส่ลงไปจังไดก็ซ้ำนั่นครับ บ่ละลายครับผมละลายก็ละลายนิดนึงนะครับบ่หลาย นะครับอยู่ได้เบิดมือนะครับขามมือขามขึ้นครับผม หันขามมือนี่น้ำแข็งสิละลายไปประมาณ 10% เด้อพี่น้อง ถือว่าสุดยอดนะครับไว้พกพาออกมานะครับ ก็คือเวลา เฮา อยู่กลางป่ากลางหยังนะครับอยากกินน้ำเย็นๆแห้งๆนี่ครับนี่ซอยได้ครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ผมบ่ได้ขายด้วยครับ แต่ว่า แม่บ้านผมขายนะครับ สนใจก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเป็น สินค้าใน TikTok เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ นะครับ แล้วตอนนี้เมื่อยแห้งครับ พักอีก10 นาทีไปต่อครับพี่น้องครับผม ไปครับโอ้พี่น้องครับลัง กำลังหิยางไปต่อครับนั่น ป่าทางบักไงเลยพี่น้องเมื่อกี้นี่เขานั่งอยู่ต้นไม้ต้นนี้ได้นี่ครับเนี่ย ซ่องเมืองอยู่ครับ กำลังว่าสิไปต่อนั่นพออีกแล้วพี่น้องป่าทางบักไงเลยครับ ครบมาลายพี่น้องลายใหญ่ลูก อึ๊บ ป้อสวย อันสวยนะครับ โอ้ห่างงามเนี่ย สุดสวยครับ โอ้พี่น้อง ห้างนี้ไหมครับ ห้างนี้งามแห้งครับ สุดยอดเลยครับนี่ ป้าทางข้างในทั้งงามครับ ยอดเลยครับไป เก็บครับผม ธรรมดา โอ้ โอ้ห้างนี้เต็มงามแห้ง พระเจ้าเผาปลานะครับเพิ่นเลยใหญ่มาฟังเนี่ย โอ้งามแฮงงามแฮงพี่น้องแฮง สุดยอดแต่ว่าน้ำหวานบ่เป็นได โอเคนะครับเจออีกรังหนึ่งนะครับ กอไผ่ นี่ ดูแล้วน่าจะกำลังสวย โอ้รังสวยนะครับเนี่ย รังกำลังกินเลย ใครชอบกินรังเนาะ ยายผมนี่ชอบมากครับ ของชอบก็เลยเนี่ย ไม่ยอมขาด โอ้กำลังสวยครับผม ไป โอ้ยน้ำหวานไม่มีเลยพี่น้องเลย น้ำหวานไม่มีเลยครับ มีแต่รังกำลังจะล้าง โอ้ล้างไปกิน ขอล้างนะครับผม มีน้ำหวานก็ โอ้ย สมอยากอยู่ สมแย่อยากอยู่
โอ้ได้เลยแม่นบ่
โอ้มันห่อนมันเปื่อยติดกัน
เออได้แล้ว
เจ็บบอกไงยะ โอ้ตรงนี้มันถือไอ้ มันสงสัยมันสีแช่เย็นไม่แข็งมันถือน้ำแข็ง โอ้ติดกัน <laughs> ทับกัน
เอามันอยู่แข็งก็มีบ่
โอ้หลายห้างอยู่ดิ
คันมันหั่งถึงในตัวมัน กินได้ไป
โอ้ กินได้แล้ว โอ้ย โอ้ พูดได้หลายห้างอยู่ หลายอยู่ โอ้เนี่ย ให้
อ๋อคันแม่น
หน้าประเสริฐไปห้างหนึ่งหั่น
ที่ เห็นกันกับเพิ่นอยู่บ่
เห็นอยู่ข้างครับ
เอ้าเพิ่นได้บ่บัดนี้
บ่ เพิ่นจักเพิ่นได้บ่ได้ดอก แต่อันผู้ไปนำบ่รู้ว่าเพิ่นได้บ่ได้
โอ้
ไอ้
ว่ามันให้
ผู้เพิ่นพาไป
ผู้ไปนำว่า
เพิ่นบ่เอา เพิ่นเอาแต่น้ำหวานน่ะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นหาขายอยู่แล้วนะครับ มาแล้ว
เพิ่นหาขายอยู่แต่เก่าอยู่ติ
แม่นเพิ่นหา
คือได้ถุงคือได้
โอเคนะครับผมนี่สำหรับห้างเผิงเด้อที่ได้มื้อนี้นะครับโอ้หลายห้างพี่น้อง นะพ่อยได้ย่ายได้กินได้ปิ้งกินนะครับย่ายเป็นมักนะครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะแต่ว่าน้ำหวานโอ้ได้หลายแห้งครับแต่ว่าน่าจะได้ประมาณสัก2 ขวดกว่าๆไปละนะครับผม ครับหมาอยู่ที่นี่นะครับผมสำหรับ ตีผึ้งนะครับผมที่แรกว่าจะไปตีผึ้งหลวงนะครับที่นี่ เข้าเจ้าเพิ่นนั่น กำลังตัดใหม่อยู่เนาะอยู่ใกล้ๆนะมุมตรงนั้นก็เลย บ่ทันได้ตีนะครับถ่ายจากประมาณจาก มือสองมือนะครับไปติดสงกรานต์ก่อนห้าจังสิไปตีเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ ยายมายายกิน <laughs> ยายมา ยายมันจะไปปิ้งกินกับเขาดิ
อันเอาพวกนี้อีกเด้อเนาะ
ผมก็สิกองน้ำเผิงเด้อพี่น้อง
บ้านเฮา กูรอดตามหน้าแต่ไม่ตกหน้าเห็นคนนี่จะข้างเห็นบ่ ได้กินบ่บัด
อยู่ของเฮาอ่ะก่อไฟกองของเฮาอยู่ตรง มันออกไป
เอาแต่อยู่กับไฟก่อนเลย
อยู่ต่ำๆอ่ะอยู่ก่อไฟบุ่งอ่ะ อยู่ตีนป้า มันออกไปมีคนออกไป
ใครที่ไปเห็นอยู่หั่น
มันอยู่นั่นล่ะมันบ่หนีเป็นนั่นจากนั้นจ้าเถื่อ
โอ้มันแต่สิมีอยู่อันนั้นอยู่ดอกคือมันอยู่แก่นั่นแม่นบ่นำว่าแก่ๆอยู่ตีนตาลบ่ พวกตูดตัวน่ะ
มันก่อไฟบุ่งหน่อยๆก่อน
เอาไว้มันก่อบักใหญ่
นั่นล่ะมันอยู่นั่นล่ะประจำเคยอยู่นั่น คนหากินก่อนพี่น้อง นี่
ได้หลายอยู่หลาย
ถุงลงไปนี่สิ <laughs> นี่
นี่เด้อไว้จะไปที่น้องเด้อ
ลุยไป ไม่ข้ามไป ข้ามไป
นี่แนวใส่ นี่แนวใส่เห็นบ่ เดี๋ยวนี้อีกแล้วว่า
โอ้โห
นี่แหละอ๋อนี่ กินโลดนี่แหละแนวมันแซ่บ ผู้ใดบ่ได้กินเสียดายบ่มีบุญพอ บ่มีบุญวาสนาพอเด้อ
อืม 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 อืม